สวัสดีครับวันนี้ Run EZ ก็มาพบ กับทุกท่านนะครับก็เป็น รอบนี้ก็มาขอคุยแล้วก็อธิบาย ปัญหานะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการฝึก drill ตามที่ผมสอนนะ drill ที่ผมบอกว่าเป็นการฝึกแบบเข่าต่ำ แบบที่ไม่ตัวไม่เด้งเนาะคือไม่ใช่การยกขานะครับก็อันนี้ เพื่อการให้เห็นภาพก่อนผมก็ทำให้ดูนะครับมันก็คือการดิวท่านี้ เนาะ นี่คือเข่าต่ำ แบบที่ผมฝึกนะฮะจะเห็นว่าคือมันตัวมันจะไม่เด้งเนาะแล้วก็มีการผลักขาไปด้านหน้านะครับก็ปลายเท้าชี้ลง ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ถูกไหมครับที่ว่าผมบอกว่าไม่ให้ยกถ้ายกจะเป็นงี้ นี่คือยก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือข้อแตกต่างเพราะฉะนั้น โอ้ยยกแล้วเหนื่อย อ่ะทีนี้กลับมาดูว่าพอ ทุกคนไปฝึกแบบที่ผมบอก คือดิวแบบนี้เนาะ ก็มีคำถามหนึ่งบอกว่าเอ้ยทำไมดิวแล้วปวดน่อง บริเวณนี้ นะครับปวดน่องปวดเอ็นร้อยหวายเจ็บเอ็นร้อยหวายบ้างปวดน่องบ้าง ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า อาจจะยังไม่แข็งแรงก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอไปนั่งดูเอ๊ะผมก็ไม่เคยปวดนี่หว่าก็เลยมานั่งวิเคราะห์แล้วก็พบว่า เนื่องจากว่าท่านี้ มันมีการผลักเท้าไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ยซึ่งผมบอกให้ใช้ข้อเท้าผลักถูกไหมแต่ว่า ในการผลักเนี่ยมันใช้สะโพกด้วย คือนึกออกไหมพอลงมาเนี่ยผมทิ้งสะโพกลงไปแล้วมันก็เด้งขึ้นมา คือมันเกิดอาการเขาเรียกอะไรสปริงของ บริเวณสะโพกทำให้มันดีดขึ้นมาแล้วก็ผมใช้ปลายเท้าผลักแค่นิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นผมใช้น่อง เวลาผลักเนี่ยคือใช้น่องอยู่แล้วมันใช้น้อยมาก แต่เนื่องจากว่าคนพยายามทำตามแล้วพยายามให้ปลายเท้าชี้ นี่พอไม่ใช้สะโพกเนี่ยเท่ากับว่าคุณใช้น่อง เต็มๆเลยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า วิธีการเนี่ย รูปแบบเดี๋ยวเรามองเนี่ยอาจจะเหมือนแต่ว่าจริงๆไม่เหมือนเพราะว่ากลไกในการใช้เนี่ยคือผมใช้สะโพกดีดขึ้นมาแล้วก็ผลักออกไป อย่างนี้นะครับแต่ว่าคนก็คือใช้น่อง อาจจะดูคล้ายมากแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าดูในดีเทลมันจะไม่เหมือนกันคือเพราะผม ยกให้ดูเนี่ยมันสะโพกมันบิดใช่ไหมแล้วก็เด้งขึ้นไป เนี่ยแทบไม่ใช้ข้อเท้าเลยนะ ทีเนี้ยก็ต้องโฟกัสให้ถูกครับคือเวลาลงเนี่ยลงให้เป็นงี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยทำอย่างนี้ก่อนให้ได้ ไม่ต้องใช้ข้อเท้าก็ได้ใช้มันจะแทบไม่ใช้เลย ถ้าไม่ใช้ข้อเท้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี้ก่อน เนี่ยมันจะเหมือนสะโพกบิดกระแทกลงไป สะโพกจะบิดแล้วเด้งขึ้นมาเอง อันนี้ไม่ต้องใช้แรง นะครับดูสะโพกข้างหลังก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช้แรงเลยเนี่ยทำไปเถอะ ยืนเฉยๆก็ทำได้ เอาสะโพกอย่างเดียวก่อนเนี่ยบิดบิดไปบิดมาบิดไปบิดมา เนี่ยมันจะไม่ใช้แรง นะครับพอเราใช้แรงเพิ่มขึ้นเราผลักใช้ข้อเท้าเพิ่มขึ้นคือใช้น่องเพิ่มขึ้นมันก็จะลอยขึ้นมาเอง แต่อย่าลืมว่าคุณต้องใช้สะโพกด้วยนะครับ ก็คิดว่า ตอบคำถามแล้วล่ะ เดี๋ยวลองไปฝึกดูนะครับคือให้เน้นสะโพกนะไม่ใช่เน้นน่อง นะสะโพกมาอันดับ1แล้วน่องไปอันดับ2ก็หวังว่าจะดิวกันได้ถูกต้องมากขึ้นแล้วก็ ประหยัดแรงได้มากขึ้นนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ